แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราสามารถต่อยได้นะนี่มีหมัดแบบพันนะฮะเดี๋ยวดูนะโอเคผมชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตู้แบบนี้ครับผมนี่ตายเลยนะโอ้โหจอสั่นด้วย โอเคนะครับนะขอกลับไปตามทุกท่านกันด้วยนะครับนั่นก็เข้าสู่เกมใหม่ครับแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็เก็บและสเกม Minecraft ชื่อแบบนี้แล้วอยู่ใน Minecraft รีวิว mod กันนั่นเองเย้ฮูฮูนะครับผมนะก็เอาจริงก็ไม่เชิงรีวิว mod หรอกนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มากับ mod ที่มันน่าสนใจอีกแล้วนะครับผมและแน่นอนนะตามปกนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากไคจูหมายเลขเก้าเอ้ยหมายเลขแปดนั่นเองเออไม่ใช่หมายเลขเก้านะหมายเลขเก้าไม่ใช่ชื่อเรื่องนะครับผมก็ถือว่าเป็น mod ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่ mod เดียวแต่มาถึงสอง mod เลยนะเออเราจะมารีวิวสอง mod พร้อมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่าถ้ามีไคจูใน Minecraft เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนี่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะไปด้วยนะครับผมกดยังอ่ะโอเคถ้ากดแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับผมนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน mod แรกครับผมปึ๊บนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะซึ่งอ่ามันดูเหมือนน้อยซึ่งก็น้อยจริงแหละนะครับผมนะเพราะว่าในกล่องมันก็มีแค่นี้ครับปึ๊บ นี่มีแค่นี้เลยนะครับผมนะคือที่ต้องหยิบมาสอง mod เนี่ยเพราะว่าแต่ละ mod เนี่ยมันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับผมนะส่วนอันนี้เป็น mod แรกนะซึ่ง mod แรกของเราเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งอ่ามาเดี๋ยวเราลองดูก่อนดีกว่านะแน่นอนนะครับผมนะที่เห็นข้างหลังเป็นชุดนั่นเองอ่าโอเคเอาชุดมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ลองใส่กันเลยปึ๊บ นี่พอใส่แล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับผมนะโคตรเท่นะครับผมนะดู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 นี้เห็นป่ะมันก็จะเป็นชุดหน่วยแบบนี้เลยนะครับผมนะต่อมานะอีกสองอย่างในกล่องนะครับผมนะมันคือนี่อ่ามันคือมีดเองครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันคืออะไรวะมันคือมีดครับผมนะอ่าไม่เชื่อใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่ เออคือคือมันไม่ได้มีดธรรมดานะแต่มันคือมีดนะครับมันนิดเดียวนะอันอันอันนิดเดียวนะมันมีดนะฮะเล็กๆนะฮะอุ้ยดูดีน่ารักนะทำเล่นไปนะครับนะซึ่ง damage ก็อ๋อนี่ไงคูณสองนะฮะ damage จะคูณสองใช่ไหมอ่าไหนหน้าไหนลองดิขอลอง damage หน่อยนะมันจะแรงแค่ไหนเชียวเอ้า เฮ้ย ทีเดียวตายเลยเหรอเฮ้ยเกินเกินอันนี้เกินนะฮะผมไม่คิดว่ามันจะตายเลยนะโอ้โคตรแรงว่ะแรงกว่าที่คิดนะครับผมนะอ่ะโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นมีดนะต่ออีกอันนึงนะฮะเป็นคาตานะนั่นเองนี่โอ้โห คือพูดเหมือนมันจะยาวขึ้นนะแต่มัน <laughs> ยาวขึ้นนิดเดียวนะครับผมนะเออก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะไม่บอกนี่ว่าเป็น lightsaber นะเนี่ยฮะผมนะนี่นี่ damage ก็แรงเหมือนเดิมนะฮะนะครับผมนะก็อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมและอีกอันนึงนะฮะนอกจากสอง item นี้มันยังมีอันนี้ด้วยผมนี่มันคือแมลงนั่นเองครับนะจริงมันไม่ใช่แมลงหรอกนะครับมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวอาจจะเรียกว่าเอเลี่ยนเหรอเออเป็นแบบว่าตัวปรสิตของไคจูนะครับผมนะซึ่งแม่ง <laughs> เล็กมากนะเอาจริงถ้าผมไม่สังเกตผมไม่เห็นนะว่ามีไออันนี้ด้วยนะครับผมนะมาแล้วจะมาดูกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะฮะแน่นอนนะครับผมว่าอันดับแรกก็กินกันเลยนี่กิน ปึ๊บ ตีโอ้พอกินแล้วเราก็จะกลายเป็นไคจูแบบนี้เลยครับผมนะโอ้โหดูหน้ามันดิเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไหนๆขอลองดิแรงไหม โอ้ โอ้แรงกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ โอ้ my god ซึ่งเราก็สามารถเลือกเลือกกลับเป็นคนได้นะครับนี่เราสามารถแปลงไปแปลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับนะโคตรเฟี้ยวนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมนะไคจูมันต้องมีพลังเหนือมนุษย์ถูกไหมเออเราก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรกระโดดสูงปะเนี่ยเดี๋ยวถ้ากดใช้กดย่อค้างไว้นะครับนะเห็นแถบด้านล่างป่ะนี่มันจะเป็นการแบบชาร์จพลังนะครับซึ่งอันดับแรกมันจะเป็นกระโดดนี้ปุ๊บนี่ อู้เราสามารถกระโดดสูงนะครับนะกดชิปค้างแล้วก็ปุ๊บกระโดดสูงได้นะครับแล้วก็แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราสามารถต่อยได้นะนี่มีหมัดแบบพันนะฮะเดี๋ยวดูนะโอเคผมชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตู้แบบนี้ครับผมนี่ตายเลยนะโอ้โหจอสั่นด้วยนะครับนะก็ไม่อยากรู้มันแรงป่ะวะขอลองกับแบบ Iron Golem ไหมเอออยากจะรู้นะครับนะว่า Iron Golem เนี่ยมันจะไหวไหมอะมาดูดิ Iron Golem ไหนดูต่อยหน่อยโอ้ดีอู้สองทีตายนะครับนะนี่ขนาดแบบอันนี้นะถ้าถ้าเกิดใช้ดาบด้วยอะ นี่สองทีตายโคตรแรงอะถ้าเกิดผมหมัดแบบหมัดจริงจังอะทีนี้เป็นเป็นหมัดจริงจังนะพยายามชาร์จชาร์จพลังอุ้ย ไม่น่ากระโดดเลยแล้วมันจริงจังชาร์จพลังแล้วก็ตู้มนี่ทีเดียวตายแน่นอนครับผมนะแรงขนาดนี้นะฮะก็อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพลังของเจ้าไคจูของเรานะครับนะก็ถือว่าโหดนะเออไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับ mod นี้นะครับแล้วซึ่ง mod นี้มันก็มีชื่อว่า mod ไคจูนะฮะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ mod แรกนะคิดว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู mod ต่อมาดีกว่าอันนี้เจ๋งเหมือนกันครับผมนะเพิ่มอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันครับผมนะอาจจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในโลกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโลกใหม่ใกล้ฉันนะเอาไม่ใช่นะครับนะซึ่งรอบนี้เรามากับอีก mod หนึ่งนะครับผมซึ่ง mod นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับผมและนั่นก็คือ mod อ่า F แซงสิบแปดนั่นเองครับประตูมืออ่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนเสริมนะครับผมนะของ Palladium Palladium Mod ซึ่งจริงเจ้า add-on ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดมากมายไก่กองเลยนะครับรวมถึงไคจูด้วยนะสงสัยผู้สร้างเขาน่าจะชอบนั่นแหละนะครับผมมาเรามาดูวิธีการปลดล็อกการเป็นไคจูกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยคืออันดับแรกนะครับนะมันจะต้องหาตัวปรสิตนะครับผมนะจาก silverfish ไว้เออมันจะมีแบบโอกาสที่มันจะเกิดนะครับแล้วผมนี่นี่ไงเจอแล้วนะครับโอ้เป็นไคจูแบบนี้เลยนะครับนะโคตรโหดนะฮะพอเราเจอแล้วใช่ไหมแล้วก็ฆ่ามันเว้ยปุ๊บ ปุ๊บไม่ตายไม่ตายนี่ตายแล้วเรียบร้อยผมนี่ดังนั้นนะครับนั้นเราก็จะกลายเป็นไคจูเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับนะซึ่งก็จะมี ability มากมายเลยนะครับนี่นะฮะเป็นแบบให้ปลดล็อกแบบเป็น skill tree แบบนี้เลยนะนี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมนะซึ่งเราสามารถปลดล็อกได้โดยการใช้เลเวลนั่นเองนะนี่แต่ผมยังไม่มีนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูท่าแรกก่อนไหมด้านซ้ายนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ท่าหนึ่งนะนั่นก็คือ ปึ๊บนี่ การแปลงเป็นไคจูแบบครึ่งล่างนะครับผมยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์นะฮะซึ่งอ่าดูดูดูตาคนดีตาผมหายเลยนะนี่เป็นการแบบแปลงเป็นไคจูขึ้นล่างนะครับนะโคตรเฟี้ยวนะครับนะนี่เท่นะเอาไปเล่นไปนะครับนะผมต่อย Iron Golem ได้ไหม Iron Golem เข้าตาหน่อยนะดูนี่มันแรงแค่ไหนนะโป้งนี่อู้โอ้โอ้อะโอเคผมเมื่อกี้เราเจียงกากไปนะครับต้องอัพก่อนนิดนึงนะฮะนี่ตอนนี้ผมไปเสกเวลมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ผมเพื่อทำการปลดล็อกทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราจะสามารถปลดแบบ skill tree แบบนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็นอกจากตรงนี้เนี่ยมันยังมีนี่ครับผมนี่เป็น buff รองนะครับผมนะเออแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับนะเนี่ยเราจะเอาให้หมดเลยนะครับนะซึ่งแต่ละอันนะครับมันก็จะมีบอกนะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการแบบเพิ่มเลือดสูงสุดนะฮะอันนี้เป็น passive นะครับอันนี้เป็น movement นะฮะและอันนี้ก็เป็น combat นั่นเองครับผมนี่เห็นไหมเออโคตรเฟี้ยวเลยนะเออนี่เจ๋งจริงนะครับผมนะแล้วก็พอเราปลดแล้วใช่ไหมมันก็จะมีท่าอยู่ด้านขวามือครับผมนะอ่าโอเคอย่างนี้เดี๋ยวผมขอลองแปลงร่างก่อนไหมโอเคลองแปลงร่างเลยหนึ่งสามปึ๊บ นี่รอบนี้มาเป็นตัวเต็มแล้วผมนะเออรอบนี้ไคจูเป็นตัวเต็มนะแต่ขอลองต่อยดิเป็นไง อุ้ย ทำไมทำไม mod เมื่อกี้มันแรงกว่าไหมอันนี้มันดูยังต่อยไม่เข้าเหมือนเดิมเลยนะครับนะอ่ะไม่เป็นไรนะมาเรามาดูดีกว่าว่ามีท่าอะไรบ้างนะโอ้ด้านซ้ายเต็มหมดเลยนะโอเคอันดับแรกท่าแรกนะเป็นตัว B ก็คือ เป็นการยิงลำแสงนั่นเองนะนี่ อู้ยิงลำแสงเอาไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตายเลยนะเออถือว่าแรงอยู่นะท่านี้นี่ยิงระยะไกลนะนี่โดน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 หมดนะตายหมดนะครับผมต่อมานะครับท่าที่สองนะเป็นอะไรตัว N ปุ๊บเหมือนกับปล่อยแบบโอ้โหเปิดเปิด buff เหรอ ไม่แน่ใจนะมันเหมือนแบบปล่อย speed เลยอะเปิดแบบสายฟ้า speed อะไรอย่างงี้ป่ะอาจจะมันมันน่าจะ buff ความแรงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออแต่เห็นแล้วนึกถึงเดกูนะเออประมาณ feel นั้นเลยนั่นนะอ๋อนี่ไง Energy Boost นะครับเราดูด้านขวานะนี่ Energy Boost เออเป็นการแบบเพิ่มพลังงานนะฮะโอเคผมและสุดท้ายนะครับนะเป็น Berserk Mode นั่นเองครับผมนะปึ๊บ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับนะไคจูของเรามันจะโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นนะครับมาดูดีดูหน้ามันดีโอ้โหพร้อมแบบพร้อมบวกอะพร้อมบวกนะครับแต่ว่า mana ลดเร็วมากนะขอลองตีดิ อุ้ย ก็ตีแรงขึ้นนะเนี่ยตีสองสามทีก็น่าจะตายนะครับนะใช่ป่าวะเนี่ยประมาณ สองสาม ทีเออประมาณนั้นนะครับโอ้แต่ว่าแลกกับการใช้พลัง mana เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Berserk Mode นะก็อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ability ของไคจูใน mod ที่สองนั่นเองครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะเออเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบไม่ใช่ mod แยกโดยเฉพาะนะแต่มันเป็น add-on ใช่ไหมเนี่ยมันก็มีอ่าชุดซูเปอร์ฮีโร่เต็มไปหมดเลยนะครับนะมีเนี่ยมีชุดซูเปอร์แมนนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาได้นะครับผมนะแต่ว่าทำไม part ของไคจูก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะครับนะผมเพิ่งเห็นนะว่ามีนี่มาด้วยเว้ยปึ๊บนี่ไคจูนะครับนะแบบไคจูนะอันนี้มันไคจูหมายเลขอะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมอันนี้น่าเป็นของ mod mod ไคจูนะจะมีอยู่สองอันนะครับก็คือไคจูคอนะครับกับไคจูธรรมดานะซึ่งไอ้ไคจูธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวนะผมลองนี้ว่าถ้ามันข้าม mod กันมันจะโหดไหม น่าจะไม่ตายนะครับเนี่ยผมผมตีไม่ตายเลยนะเออ mod สองน่าจะพลังน้อยกว่าเยอะนะโอเคก็ส่วนไคจู core นะครับมันก็คือเหมือนกับพลังงานนั่นแหละนะฮะเนี่ยพลังงานของเรานะครับที่แบบว่าถ้าโดนปั๊บตายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว mod ไคจูในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็อันนี้เหมือนกับว่าเป็นขั้นเริ่มต้นนะเนอะเพราะว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนทำ mod เท่าไหร่นะครับทำได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งสอง mod เลยนะครับใครชอบ mod ไหนก็ไปโหลดมาเล่นดูนะแต่ว่าสำหรับเจ้า Palladium อาจจะโหลดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าโอ้มันต้องลง mod เสริมเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อ่ะลองดูแล้วกันนะสวัสดีผมต้นซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันวันหน้าสนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย